ดังนั้นมุสลิมต้องเปลี่ยน mindset ทุกอย่างที่พระผู้เป็นเจ้าวางแบบให้กับท่านล้วนมีฮิกมะห์มีเหตุผลข้อที่64คือการคิดในแง่ร้ายต่อการบริหารจัดการของพระองค์การคิดในแง่ร้ายอันนี้แหละเป็นปัญหาเวลาการมองโลกในแง่ร้ายมันทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นไงครับรู้สึกโลกเนี่ยมันมืดไปหมดเลยรู้สึกต่ำตมรู้สึกไม่มีอะไรเลยดีในชีวิตนะครับนี่คือสิ่งที่มันน่ากลัวของคนที่มีโลกที่เกิดขึ้นจากการคิดไม่ดีอย่าแค่คิดไม่ดีกับพระผู้เป็นเจ้าเลยผู้เป็นเจ้านี่คิดไม่ดีกับคนอื่นก็ไม่น่าจะเหลือซึ่งดังกล่าวนี้บรรดามุสลิมก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการคิดร้ายต่อพระผู้เป็นเจ้าเรื่องการคิดไม่ดีกับพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยมันทำให้หัวใจของท่านแข็งกระด้างและจะทำให้หัวใจของท่านนั้นไม่อยู่ในร่องในรอยแห่งศาสนาเคยคิดไหมว่าเคยเห็นสังเกตคนที่เป็นโรคจิตก่อนที่เขาจะเป็นโรคซึมเศร้าอะโรคซึมเศร้าก็เป็นหนึ่งในอาการทางจิตด้วยทำไมเขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะเขาคิดว่าอะไรก็ตามทุกอย่างที่มาประสบในชีวิตของเขาอะมันไม่มีอะไรดีเลยมีแต่นู่นมีแต่นี่บททดสอบทุกอย่างทุกสุดท้ายตัวเองไม่มีที่พึ่งก็เลยโทษพระเจ้าพระเจ้าไม่ให้อะไรฉันดีเลยทำไมฉันต้องเกิดมาเป็นคนยากจนทำไมฉันถึงไม่ได้ผู้หญิงคนนั้นทำไมฉันถึงเป็นอย่างนี้สุดท้ายพังครับเพราะการคิดไม่ดีกับพระผู้เป็นเจ้านำพาสู่สุขภาพจิตที่แย่ด้วยดังนั้นมุสลิมต้องเปลี่ยน mindset ทุกอย่างที่พระผู้เป็นเจ้าวางแบบให้กับท่านล้วนมีฮิกมะห์มีเหตุผลแค่บางครั้งท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเหตุผลที่พระเจ้าให้กับท่านก็ได้นะครับ